5 สินค้าสร้างยอดขายนายหน้ามือใหม่ต้องฟัง 5 สินค้าที่คุณต้องมีถ้าอยากขายดีใน TikTok จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย 1. สินค้าติดอันดับขายดีใน TikTok 10 สินค้าขายดีมีอะไรบ้าง ถ้าเราไม่มีสินค้านี้อยู่ในช่องเลย เราก็จะตกเทรนด์ขายดีนะครับ 2. สินค้าซื้อซ้ำสินค้าที่ซื้อแล้วหมดไป เช่น ของกิน นม น้ำมัน ขนม snack ถ้าเราอยากขายสินค้าที่ไม่มีการซื้อซ้ำเราก็จะพลาดโอกาสที่ได้ยอดขายและได้ค่าคอมมิชชั่นเรื่อยๆนะครับ 3. สินค้าราคาถูก สินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าที่คนตัดสินใจซื้อง่าย แม้ค่าคอมมิชชั่นอาจจะน้อย แต่สินค้าก็ขายได้เรื่อยๆเลยนะครับ 4. สินค้าราคาแพง เพื่อดึงดูดค่าคอมมิชชั่นให้สูงขึ้น ถึงแม้ว่าจะเป็นสินค้าราคาแพงจะขายได้น้อย แต่เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นนั่นเอง 5. สินค้ากระแสหรือสินค้าตามเทศกาล เช่น เทศกาลปีใหม่ ตรุษจีน สงกรานต์ สินค้าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็จะเป็นพวกปืนฉีดน้ำ เสื้อลายดอกนั่นเอง นี่คือ 5 สินค้าที่จะทำให้ยอดขายช่องคุณปังๆ ที่สำคัญอย่าลืมเลือกสินค้าให้เหมาะสมกับช่องเราด้วยนะครับ
SHOPGENIX MCN.